โต้งและพลอย คลั่งรักไม่แผ่ว ควงแขนสวีทที่ภูเก็ต แต่ละช็อตหวานเกินต้านไปแล้วค่ะ สาดความหวานใส่แบบไม่มีแผ่วเลยค่ะ สำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิง สำหรับพลอยเฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ กับนักร้องหนุ่มโต้ง ทูพี พอหลังจากที่ทั้งคู่ได้ตกลงคบหาดูใจกันนั้น ก็มักจะเสิร์ฟมุมคลั่งรักออกมาให้เห็นแบบไม่หยุดหย่อน ล่าสุดโต้งและพลอยก็ได้ควงแขนกันไปพักผ่อนสุดชิลที่จังหวัดภูเก็ต รวมกับกลุ่มแก๊งเพื่อนๆ โดยฝ่ายชายยังได้ไลฟ์สดผ่านโมเมนต์สุดแสนจะน่ารักของฝ่ายหญิงที่นั่งอยู่ข้างๆไม่ห่าง ขณะกำลังขับเรือดื่มด่ำกับกลิ่นไอของทะเล งานนี้เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักแบบสุดๆ เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนโลกทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพูจากความรักโต้งพลอยไปหมดแล้วจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ